สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปรายงานประเด็นข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายคันชิตมโนวรางกูล สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยพนักงานตรวจแรงงาน เข้าส่งเสริมและประชาสัมพันธ์สถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายสถานประกอบกิจการขนาด ห้าร้อย คนขึ้นไป หนึ่ง แห่ง บริษัทไทยฟู้ดอาหารสัตว์ ประเภทกิจการผลิตอาหารสัตว์ มีลูกจ้างทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ คน พร้อมนี้ได้ส่งเสริมการจัดตั้งมุมนมแม่ และส่งเสริมสวัสดิการที่พักอาศัยนอกโรงงาน สอง สถานที่ก่อสร้างและที่พักคนงาน สาม แห่ง ดังนี้ หนึ่ง บริษัท ทริปเปิลวี โซลูชั่น โครงการก่อสร้างคลังสินค้าให้กับบริษัท เอส ที ที Power Production มีลูกจ้างรวม สี่สิบห้า คน คนไทย สามสิบเอ็ด คน เมียนมา สิบสี่ คน สอง บริษัทพุทธเตชะจำกัด โครงการก่อสร้างอาคารเรียนรู้ พยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรี มีลูกจ้างทั้งหมด สี่สิบสาม คน คนไทยทั้งหมด สาม ห้างหุ้นส่วนจำกัดมาศรีจักรกล มีลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน คนไทย เก้าสิบห้า คน ลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา สามสิบสอง คน สาม สถานประกอบการที่มีการใช้แรงงานต่างด้าวมากกว่าลูกจ้างคนไทย สอง แห่งดังนี้ หนึ่ง บริษัท เอฟ แอนด์ เอฟ Food จำกัด ประกอบกิจการชำแหละไก่ ลูกจ้างรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน คนไทย หนึ่งร้อยห้า คน ลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติเมียนมา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คน สอง บริษัทสปริงคิทเช่น ประกอบกิจการแปรรูปเนื้อไก่ มีลูกจ้างรวม หกร้อยแปด คน คนไทย สองร้อยห้า คน ลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติเมียนมา สี่ร้อยสาม คน ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการจัดทำมาตรการเฝ้าระวังและ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับลงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้สถานประกอบกิจการดำเนินการและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด